เป็นหยังเขาจึงเอิ้นว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาว เป็นหยังเขาบ่เอิ้นว่าพรรคคอมมิวนิสต์ลาว สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ สามทุ่มครึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงเท่านั้น สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับจะมาพูดถึงเรื่องพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ทำไมเขาถึงเรียกว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาว เขาไม่กล้าเรียกเต็มปากว่าพรรคคอมมิวนิสต์ลาวนะ เพราะว่าพวกคอมมิวนิสต์ลาวหลายๆตัวในประเทศลาวเนี่ย เขายังไม่ยอมรับว่าประเทศเขาปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ เขายังคิดว่าเป็นประชาธิปไตย เพราะว่าข่าวในประเทศไทยบางช่องเขานำเสนอ พาดหัวข่าวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อ่า พวกลาวแดงก็ภูมิใจนะ ตัวเองมีประชาธิปไตย ประชาธิปไตยล้นฟ้า แต่เวลานักข่าวไทยพูดถึงเรื่องการเมือง นำเสนอเรื่องการเมืองวิจารณ์การเมืองในลาวใช่ไหม นักข่าวไทยก็ไปพาดหัวข่าวพรรคคอมมิวนิสต์ลาว พวกลาวแดงก็ไม่พอใจนะ ไปคอมเมนต์ต่อว่าอยู่ใต้คลิปเขา อ่า ไม่ให้เรียกว่าพรรคประชา ไม่ให้เรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์ลาว ให้เรียกว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาว มันยังบ่ยอมรับเลยนั่น ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคอมมิวนิสต์ อ่าฮะ ที่จริงแล้วนะครับทุกคน เขาไม่เรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์ลาว ให้เรียกว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาว เพราะมันมีอะไรแอบแฝงอยู่ข้างใน เอาผมถาม เอฟ ซี หน่อยนะครับทุกคน คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ ทางช่อง YouTube ผมถามหน่อยเวลาที่คุณฟังว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาว คุณรู้ คุณรู้สึกยังไง มันรู้สึกว่าเหมือนประชาชนคนในประเทศลาวเนี่ย ร่วมจิตร่วมใจกัน สามัคคีกัน ที่จะปฏิวัติยึดอำนาจ หรือว่าโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ลาวในสมัยก่อน เปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่ปี เจ็ดสิบห้า เวลาฟังแล้วเหมือนว่าประชาชนในประเทศลาวเนี่ย เจ็ดล้านคนปัจจุบันเนี่ย ไม่เอาระบอบกษัตริย์ ไม่เอาระบอบเสรี ฟังแล้วมันรู้สึกอย่างนั้น เพราะพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ทีนี้คือคนลาวที่เกิดใหม่หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หลังปฏิวัติ เกิดมาไม่เคยเจอสถาบันกษัตริย์ตัวเอง ไม่เคยเจอบรรพบุรุษตัวเอง เกิดมาเจอแต่ผู้นำ มันก็เลยถูกล้างสมองเข้าไปใหญ่นะว่า ผู้นำเนี่ยเปรียบเสมือนบรรพบุรุษ เปรียบเสมือนผู้ที่มีพระคุณ ผู้นำนี่เปรียบเหมือนจิตวิญญาณ ประชาชนต้องให้ความเคารพ อย่าวิจารณ์ อย่าวิพากษ์ อย่าวิจารณ์ อย่าคิดไม่ดีต่อผู้นำ ถือว่ามีความผิด นะครับ มันรู้สึกว่าผู้นำนี่เป็นของสูงไปเลย ไม่เหมือนประชาชนคนธรรมดาทั่วๆไปนะ เพราะผู้นำในสปปลาวเนี่ย สังเกตไหม คนลาวไม่ได้วิจารณ์ผู้ผู้นำนะ เขาเปรียบเสมือนแบบคิมจองอึนเลยนะ ผู้นำนี่คือศูนย์รวมจิตใจ ผู้นำแห่งจิตวิญญาณนะครับ พวกลาวแดงเขาต้องการให้มันเป็นแบบนั้น ทำตัวเหนือกษัตริย์ หลังจากที่ตัวเองโค่นล้มสถาบัน จากนั้นมานะครับคนลาวที่เกิดหลัง เจ็ดสิบห้า ก็คือถูกปลูกฝัง ไม่ชอบระบอบศักดินา กลายเป็นโกรธและเกลียด ปฏิเสธบรรพบุรุษหรือกษัตริย์ตัวเอง คือมันจะเป็นในลักษณะนี้ คุณสังเกตไหม คนลาวเจ็ดล้านกว่าคน เจ็ดล้านคนประมาณนี้ ไม่น่าเชื่อนะว่ามีความคิดแบบนี้กับสถาบันกษัตริย์ในประเทศตัวเองสมัยก่อน เพราะเกิดมาไม่เคยเจอไง เกิดมาเจอแต่คำไต เกิดมาเจอแต่ไกรสอนพรหมวิหาร เกิดมาเจอแต่ทองลุนศรีสุริต เกิดมาเจอแต่สมสวัสดิ์เล่งสวัสดิ์ เจอแต่ภูมิหน่อสวรรค์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันไม่เคยเจอบรรพบุรุษตัวเอง เพราะตำราการสอนในประวัติศาสตร์ลาวเนี่ยในยุคปรับปรุงใหม่อ่าของพรรคคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยเขาไม่ได้เชิดชูสถาบันกษัตริย์ลาวนะ เขาเชิดชูพรรคคอมมิวนิสต์เขา แต่เขาเขียนว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาวอ่าเวลาฟังแล้วมันรู้สึกว่าทุกคนเขาไม่เอากษัตริย์ ประชาชนไงเขาไม่เอาไงเขาเลยตั้งว่าพรรคประชาชนคือล้มสถาบันนี่แหละครับ ตั้งขึ้นมาเพื่อจะล้มล้างสถาบันกษัตริย์ในประเทศลาว มันไม่มันไม่มีทางที่จะเจริญหรอกครับ เพราะมันไม่เคยนึกถึงบุญคุณบรรพบุรุษตัวเองนะครับ อ่ามันกล้าคนลาวบางคนนะคุณสังเกตไหมกล้าพูดเต็มปากเลยนะ ปฏิเสธระบอบศักดินานะครับ อ่า ปฏิเสธชาติตะวันตกนะครับ ให้ยกย่องพรรคประชาชนปฏิวัติลาวอย่างเดียว มันจะเป็นยังไงคุณไปเที่ยวในสปปลาวคุณสังเกตไหมคุณจะเจอป้ายติดตามเสาไฟฟ้า โรงเรียน อ่า ต้นไม้มันก็จะมีคำขวัญนะฮะ มันมันจะมีป้ายหนึ่งครับ ดูป้ายครับ ผมขึ้นให้ดูนะ คุณเห็นไหม ป้ายนี้คือเห็นทั่วๆไป ตั้งแต่สมัยผมอยู่ในประเทศลาวตั้งแต่เด็ก อ่า ป้ายนี้ก็จะเขียนว่าพรรครัฐเฮานี่ มีปัญญาดี อ่า ก็คือชื่นชมยกย่องพรรคคอมมิวนิสต์ลาวนั่นแหละครับ อ่า มันเป็นการอวยแล้วคนเราเด็กเกิดมาใช่ไหมในสปปลาวมันถูกปลูกฝังขึ้นมา มันก็รู้สึกว่าพรรคคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยพรรคประชาชนปฏิวัติลาวนี่เป็นพรรคที่ยิ่งใหญ่ แล้วนำพาพี่น้องประชาชนคนลาวนี่คือปลดปล่อยในภาษาลาวเขาเรียกว่าปลดปล่อย หรือว่าปลดแอก อ่า จากระบอบเก่า เห็นไหมพวกคอมมิวนิสต์ลาวหรือเจ้าหน้าที่ลาวเวลาเขาโจมตีคนลาวที่เห็นต่าง หรือคนลาวฝ่ายเสรีในต่างประเทศ เขาจะบอกว่าพวกนั้นพวกบ้าระบอบเสรี อ่า พวกขี้ข้าอเมริกา ขี้ข้าพวกศักดินา พวกระบอบเก่า เต่าล้านปี ไม่เหมือนยุคสมัยนี้ ยุคพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเป็นระบอบใหม่ ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน ไม่มีใครกราบใคร ไม่มีใครไหว้ใคร อันนี้คือการปลูกฝังของพรรคคอมมิวนิสต์ลาว ให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามผมได้เข้าใจนะครับว่ามันเป็นวิธีหนึ่งที่จะล้างสมอง คนในประเทศลาว ทุกคนในประเทศลาวถามว่าปากท้องชีวิตการเป็นอยู่เป็นยังไงเขารู้ดี แต่คุณไม่สามารถที่จะมาแสดงความคิดเห็นและไปโทษผู้นำว่าชีวิตการเป็นอยู่ของคุณไม่ดี เป็นเพราะระบบการบริหารฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาล เขาไม่ให้โทษรัฐบาลนะนะครับ ทุกคนต้องดูแลตัวเอง ในภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่ากุมตัวเอง อ่า แต่คำขวัญนี่คือหยัง พรรคต้องเบิ่งแยงประชาชน ทุกมื้อนี้ประชาชนต้องเบิ่งแยงพรรครัฐเด้ อ่า คันรัฐบาลพรรคอยู่บ่ได้ ประชาชนก็อยู่บ่ได้ เพิ่นว่า อ่า รัฐบาลหรือว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาวต้องมาก่อนนะครับ นี่คือการปลูกฝัง แต่มันก็ง่ายนะครับสำหรับคนลาว เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือระบบการศึกษาหรือคนลาว เออ เราพูดกันตรงๆเนาะว่าเข้าถึงการศึกษาน้อยกว่าทุกประเทศในอาเซียน การปลูกฝังแล้วมันง่าย คนถ้าฉลาดแล้วมันปกครองยากนะ เข้าใจไหม คนฉลาดปกครองยากมันต้องให้คนนี่เข้าถึงการศึกษาน้อยนะครับ รัฐบาลเขาก็ รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเขาก็ล้มล้างง่ายๆ ล้างสมองง่ายๆ อ่า คนลาวบางคนเนี่ยโอ้ย หูอยู่แก่ใจเด้ ว่าผู้นำตัวเองเนี่ยถ้ามันดีจริง เราไม่ตามหลังทุกประเทศในอาเซียนหรอก เขารู้ แต่บางคนนี่ฉลาด แต่มันไม่มีทางไปไงครับ มันก็เลยจำเป็นต้องอวยรัฐบาลคอมมิวนิสต์ไป ทั้งๆที่ว่ารู้อยู่แก่ใจนะฮะ นี่แหละครับที่มาที่ไปของว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ฝากถึงนักข่าวไทยทุกท่านนะครับ อ่านดูคอมเมนต์ใต้ข่าวใต้คลิปด้วยนะฮะ มันจะมีพวกลาวแดงดิ้น เวลานักข่าวไทยนำเสนอพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเนี่ยถูกใจ แต่ถ้าเรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยมันเขียนยาวเลยนะ เป็นกระดาษ เอ สี่ เลย ต่อว่านักข่าวไทยนะ คิดไปคิดมาก็น่าสงสารกลุ่มนี้เนาะ เหมือนอยู่คนละโลกกับฝั่งไทยเลย ประเทศติดกันนะครับ ระหว่างไทยกับลาว พูดจาภาษารู้เรื่องกัน แต่ระบบการปกครองการปลูกฝังมันแตกต่างกันมากนะครับ อ่า รอบประเทศในประเทศไทยนะครับ ติดกับประเทศไทยทั้งเขมรทั้งลาวแดงทั้งพม่านะครับ เออก็โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมฝากกดแชร์นำด้วยครับพี่น้องแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา สบายดี สวัสดีครับ